สวัสดีสุภูสุคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนหลานองศากับตาเหมือนครับ เมื่อนี้ได้เลิกได้ย่ามลงเกี่ยวเขาครับ หน้าทง ติดตีนบ้านครับ ทงนี่พื้นที่อยู่ประมาณ เจ็ดไร่นะครับทงเนี่ย อยู่ประมาณเจ็ดไร่ ขุดสระปลูก ต้นไม้ต้นบักพร้าวน้ำหอมไปกะ เบิดพื้นที่ไปประมาณ สองไร่เนี่ยนะครับ ประมาณสองไร่สิ นี่ก็ ลงเกี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้วครับ งานเนี่ย อันนี้ก็แล้วไป แปลงสองแปลงแล้วครับ หน้านี่เป็นหน้าตีนบานครับ ลงมาเบิงเสาแรงครับแต่ก็บ่ค่อยงามนะครับปีนี้ ปีที่แล้วก็ได้อยู่ประมาณแปดสิบกระสอบครับปีนี้ก็คือสิอยู่ประมาณหกสิบ ข้าวบ่งามครับปีนี้หญ้าหลาย พื้นที่เจ็ดไร่ก็ ถมที่ขุดสระไป ทางนี้นะครับ ครับไปประมาณสองไร่แล้วมั้งครับน่าจะสองไร่ก็เหลืออยู่ประมาณห้าไร่แล้วครับ ถมหญ้ามานี่ครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดครับที่ ขุดสระเนี่ยได้สามปีแล้วครับแล้วปลูกบักพร้าว บักพร้าวได้เข้าปีที่สามนะครับ กล้วยนี่ กินจนสิวายแล้วครับกล้วย เข้าสามปีแล้ว โครงการของปีนี้ว่าสิถมต่ออีกนะครับ ถมต่อจากนี้ครับ เนี่ยจากตีนบ้านมาเลยครับถมเข้ามาอีก ถมเข้ามาอีกประมาณ ไร่สองไร่ครับ เพราะว่าทางนี้นี่บ่ได้เข้าเลยครับทางนี้ ก็สิถมปลูก หา แนวมาปลูกครับ ถมให้ได้ก่อนก็ ตั้งงบไว้ที่ แสนหนึ่งครับปีนี้ แสนหนึ่งในการถมที่ครั้งนี้ค่อยๆเฮ็ดครับ เฮ็ดปีละเล็กปีละน้อย ทางพู้นก็สิเป็นทาง สี่เลนครับทางพู้น ก็สิเฮ็ด ก็มีโครงการเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ หน้า ทุ่งติดบ้านครับ ช่วงเมื่อกี้ฝน ตกน้ำท่วมฝั่งนี้เบิดเลยครับครึ่งหนึ่งแต่ก็พอได้เข้าอยู่ครับตรงนี้ ก็สิตกแต่งไปเรื่อยๆครับ แต่ละปีแต่ละปีตกแต่งปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าแปลงนี้ก็คือสิบ่เฮ็ด เข้าไปจนเบิดดอกครับ แปลงนี้ ครับ มันเป็นแปลงที่ติด ถนนติดหมู่บ้าน สิปรับเปลี่ยนเฮ็ดอย่างอื่นให้มันก่อรายได้ได้หลายกว่าเฮ็ดนาครับ ก็ เบิ่งแนวคิดของพ่อครับ พ่อเพิ่นอยู่ทางพู้นครับ เพิ่นก็สิค่อยค่อยปรับไปทุกปีทุกปีครับ ก็ ก็สิเก็บเงินจาก รายได้ก็จะเป็น อาชีพหลักนะครับ และอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็ร้านขายของชำของผมนะครับ ก็จะเก็บเงินจากส่วนนั้น มา ปรับแต่งไปเรื่อยๆ คนเราต้องมีหลายอาชีพครับ อย่าเฮ็ดอาชีพเดียวครับซุมื้อนี้บ่รอดครับเฮ็ดอาชีพเดียว อย่างผมนี่ก็ เท่าที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็มี สามอาชีพแล้วครับ อาชีพหลักของผมก็รับราชการครับ อาชีพรองลงมาก็คือค้าขายครับ เปิดร้านขายของชำ แต่รายได้หลักตอนนี้อยู่ที่ ร้านขายของชำครับ เป็นมีรายได้เข้ามาซุมื้อครับ แล้วก็เอามาหมุนเอามาเพิ่มเติมในอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพการเกษตรนะครับ อาชีพการเกษตรนี่คือเป็นอาชีพที่มั่นคงครับ สุดท้าย จากการเกษียณก็คงจะมาเป็นอาชีพการเกษตรนี่แหละครับ เลี้ยง ชีพ เลี้ยงชีพเลี้ยง ตัวเราในยามแก่นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ครับ อีกหลายปีครับ กว่าสิเกษียณ เกือบสามสิบปีครับ กว่าจะเกษียณ เตรียมไว้ให้ลูกให้หลานนำ โซนท้ายนาก็ปลูกต้นไม้ ต้นไม้เศรษฐกิจไว้ ทางพู้นครับ อันนี้คือแปลงแรก แปลงที่สองก็อยู่ติดคลองทางพู้นท้ายหมู่บ้านอีก อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ฝาก ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งเข้ามาเพิ่มยอดซับยอดวิวให้กับทางช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนำนะครับ อีกทางหนึ่งเนี่ย รายได้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นนี่แหละครับ ช่อง YouTube นี่แหละครับ ในอนาคต สิบ่พึ่งรายได้ทางใดทางหนึ่งโดยหลักนะครับ เน้นหลายๆอาชีพเฮ็ดหลายๆอย่างเท่าที่เจ้าของ สิมี ความสามารถมีช่องว่างในการหารายได้เข้ามานะครับ มันเป็นช่องทางการสร้างอาชีพ อยากให้สุผู้สุคนนะครับ แนมแนมช่องว่าง ของการใช้ชีวิตของเราของเทคโนโลยี ปรับมาใช้ หารายได้เข้าเจ้าของครับ ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง แปลงสุดท้ายครับ แปลงนี้ อ่าทีมงานครับ งานสุดท้ายเตรียมไล่หนูครับ ครับ นี่ก็เกี่ยวแล้วแล้วครับ เอามาตากแล้วครับ
บ่ตัดกู้ง่ายเลย
เกี่ยวแล้วตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็เอามาตาก นี่ประมาณบ่ายสามแล้วครับ มาสิกู้แล้วครับ
ลองกวดมันก่อน
ครับ
ผ่านบ่
ได้อยู่ประมาณ สี่สิบสอบอยู่มั้งครับปีนี้
โอ้ยหูหน่อยเลย
โอ้ดามสันโทษ
นี่ก็จะกู้แล้วครับ มื้ออื่นค่อยมาตากใหม่อีก ใส่ลานวัดครับ
เขาบ้าง เจอง่ายอยู่
เป็นพื้นที่ตาก
นี่ละนี่ละเพิ่มด้ามไปอีก
ข้าว
มันหนาตามปวดไปเลย ต้องพิมพ์ต้องบ้างคน
เห็นมาแล้วบ่ยัง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้นำนะครับ
พอดีนี่ว่ะ
ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ